Favorite Skincare of the Year นะคะ อิ่มฟูสุดๆอะอ่อนโยนมากทำเนื้อมาแบบดีแบบดีสิบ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 เลย คลิป skincare คลิปนี้นะคะ จะไม่แต่งหน้านะ แต่อยากให้ดูแบบผิวหน้าเนาะเพราะว่าจริงๆมีลูกหนึ่งแล้ว แล้วก็อายุสามสิบกว่าแล้วอะแอมว่าการดูแลผิวเนี่ยมันค่อนข้างสำคัญเลยนะทุกคน มาเริ่มมาที่อันแรก อันนี้เป็น oil ที่โค่นแชมป์ทุกตัวที่มีในห้องน้ำตอนนี้เลย จะเป็นของอาโนหรืออะไรสักอย่างที่มันเป็นแบรนด์เกาหลีเดี๋ยวแปะรูปไปให้ ซึ่งอันนี้แอมดูนะคะเป็น influ เกาหลีอะเขาชอบใช้กันขัดบริเวณนี้แล้วสิวเสี้ยนมันออกมา พอเราใช้อะนอกจากมันจะทำความสะอาดพวก makeup อะไรได้ค่อนข้างละลายดีแล้วอะหน้ามันใสมากผิวไม่แห้งอยากจะบอกจริงว่าใครก็ตามนะคะ ที่อาจจะมี oil ที่เป็น favorite อยู่แล้ว ตัวนี้อยากให้ลองมากๆเลย ที่แอมไปเกาหลีล่าสุดมีเหมือนกันแอมก็ไปซื้อมา แต่แอมมาไปดูใน Shopee พวกอะไรเงี้ยถูกกว่าเกาหลีอีกแอมก็เลยไม่แน่ใจว่าอะไรยังไงนะแต่อันนี้มันดีมากๆเลยทุกคนอยากให้ไปลองกัน ส่วน oil อีกอันนึงนะคะ ที่ใช้มาเกินครึ่งปีจะเป็นของมิซูมิอันนี้เป็นขวดที่สามแล้วนะคะ อันนี้เนี่ยเนื้อ oil บางเบาดีไม่เหนียวหน้าไม่อะไรนะคะทำความสะอาดพวก makeup ได้ค่อนข้างดีมากๆเลย เนื้อ texture ที่ค่อนข้าง light เราก็เลยชอบนะคะ ทั้งสองตัวนี้ แต่ตัวนี้ก็คือยืนหนึ่งไปเลยจ้ะชอบมากเลยนะคะ ส่วน cleansing balm ค่ะ ใครที่มีงบหน่อยแอมจะบอกกับเพื่อนทุกคนเลยว่า มันดีมากทุกคนแอมบอกก่อนนะว่าคลิปวิดีโอเนี้ยเป็นของที่แอมใช้จริงๆแล้วคัดมาแล้วเพราะฉะนั้นอยากให้จด list ไปจริงๆ อันนี้เป็นของเอลามิสนะคะกลิ่นที่แอมใช้จะเป็นกลิ่น rose มันหมดแล้วแม่แล้วคือน้องอะถึงจะราคาแรงแต่คือมันดีมากเป็น cleansing balm ที่เวลาเรากลับมาบ้านเนาะแต่งหน้าหนักๆอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราอะอยากใช้ cleansing balm วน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 มันละมุนมันหอมมันฟินแล้วมันก็ละลายดีมาก ส่วนใครที่อาจจะงบน้อยลงมาหน่อยแต่อยากได้ cleansing balm ที่ดีละลาย makeup ได้จึ้งนะคะ จะเป็นของมิซูมิทำ skincare มาได้ดีนะอันนี้ต้องขอชื่นชมแบรนด์ไม่ได้มาจ้างไม่ได้มาให้ตังค์ไม่ได้อะไรบางทีเนี่ยแอมเจอคอมเมนต์ว่า no spon แปลว่าอะไรเงี้ยคือแอมไม่อยากให้มีคอมเมนต์อะไรที่เป็น negative เลยนะทุกคนเพราะว่าของบางอย่างอะเราซื้อซ้ำๆโอเคครั้งแรกเนี่ยแบรนด์อาจจะส่งมาให้ แต่ถ้าเราชอบอะเราก็ใช้หลายๆอันเนาะแล้วเราก็ซื้อซ้ำๆซึ่งอันเนี้ยเป็นอันที่เราซื้อเองด้วยเงินตัวเองซ้ำๆแบรนด์ไม่ได้จ้างนะจ๊ะ เป็น balm นะคะที่ค่อนข้างละลาย makeup ได้ดีมากแล้วก็เป็น balm ที่เนื้อนุ่มมากชอบมากๆเลยนะคะแล้วก็ราคาไม่ได้แรงแล้วก็จะมีนะคะเป็น eye remover ซึ่ง Lancôme เนี่ยจะเป็นตัวที่แอมมาใช้มาทุกปีอยู่แล้วแต่ว่า L'Oreal เนี่ยปีนี้มาใช้แล้วรู้สึกว่าเออจริงๆมันไม่ได้แพงนะแล้วมันก็ดีเหมือนกันทำความสะอาดพวก makeup บริเวณดวงตาปากได้ดีมากนะมันจะเป็นตัว oil แล้วก็จะเป็น formula layer แบบนี้เวลาใช้ให้เขย่าก่อนเนาะน้อง cleansing นะคะแอมชอบของ Skintific มากเลยค่ะไม่เห็นใคร review เลยแอมก็เลยไม่แน่ใจว่าทางแบรนด์เขาได้ทำการตลาดอะไรไหมแต่โดยส่วนตัวเนี่ยเราใช้ของแบรนด์นี้และเราชอบมากมันเป็นหัวปั๊มแบบนี้ทุกคนเวลาใช้ใช้ง่ายแล้วก็เช็ดทำความสะอาดหน้าได้ค่อนข้างสะอาดดีผิวมันไม่ได้แห้งตึงอันนี้เขาจะมี oil นะคะแล้วก็ให้ผิว smooth แล้วก็ calm มากขึ้นนะอันนึงค่ะที่ยกใจให้ปีนี้นะคะจะเป็นโฟมล้างหน้าของ Estee Lauder แอมไม่เคยใช้โฟมล้างหน้าของ Estee Lauder เลยอะเพิ่งจะมาลองใช้ จะบอกว่ามันดีมากล้างทำความสะอาดหน้าได้ดีแล้วหน้ามันไม่แห้งตึงปีนี้แอมจะมีลองนะคะเป็น cleansing gel ด้วยของแบรนด์ตัวเองเนี่ยแหละก็ใช้ตัวนั้นด้วยแต่ว่าตัวเนี้ยแอมชอบมากเลยใครที่ชอบเป็นเนื้อโฟมตัวนี้คือยืนหนึ่งปีนี้มาแรงมากนะกับพวก pad อะไรทั้งหลายนะคะแอมชอบสองอันนี้อันนี้เป็นของ Elemis อีกแล้วใครมีงบอยากให้ไปตามแบรนด์ Elemis เนี่ยเป็นแบรนด์ที่เราชอบมากดีมากแล้วก็คือใช้เนี่ยดูดีทุกคนไม่อยากจะให้หมดเลยล้างหน้าเสร็จอะเอาน้องเช็ดก่อนเช็ดเสร็จอะเรารู้สึกว่าหน้ามันไม่แห้งใช่ไหมคะเราผิวมันจะชุ่มชื้นแล้วก็ทำความสะอาดหน้าได้ค่อนข้างดีมากๆส่วนอีกอันนึงโอ้ยขายไปเจ็ดเท่าไหร่อ่ะเจ็ดล้านกระปุกป้าที่เกาหลีอ่ะของ Skin Food ซึ่งโชคดีมากที่ล่าสุดเนี่ย Skin Food เขาเพิ่งเข้ามาในไทยอันนี้เขาจะเป็นตัว Calming Water Pad แผ่นใหญ่แล้วก็แผ่นเนี่ยเขาจะเป็นคลื่นๆอ่ะเป็นตุ่มๆอ่ะเหมือนกับ Elemis เลยแต่ว่าอันเนี้ยถูกกว่า Elemis มากนะใครงบน้อยอยากได้ตัว pad ที่ดีๆสักตัวอันนี้คืออยากจะแนะนำจริงๆดีมากดีใจมากที่เข้าไทยนะคะปีนี้นะคะขอยกใจให้กับเซวาน้ำตบจะบอกจริงๆว่าใครที่ไม่เคยใช้น้ำตบอยากให้ลงเป็น step แรกมากเพราะว่าเวลาที่เราใช้เซรั่มไปเลยอะค่ะบางทีรูขุมขนมันยังไม่เปิดใช่ไหมคะแต่ว่าการใช้น้ำตบอะมันจะช่วยนะลดพวกรูขุมขนกว้างๆนะคะหรือผิวใครที่รู้สึกว่ามันเริ่มโทรมอยากให้เพิ่ม step นี้ไปมากซึ่งเซวาเนี่ยเขาอยู่ในตลาดน้ำตบมานานมากนะแล้วเขาขายดีมากทุกคนคือเนื้อรุ่นใหม่อะรุ่นเนี้ยเนื้อดีมากแอมมาใช้ทุกวันเลยแอมจะลงนะคะเป็น step แรกก่อนที่จะลงพวกเซรั่มพวกครีมต่างๆสิ่งหนึ่งเนี่ยที่รู้สึกได้คือรูขุมขนนะมันกระชับมากคือเขาเนี่ยเป็นเอกสิทธิ์นะคะของเกาหลีเลยน้ำตบ essence ตัวเนี้ยเขาจะมีกลิ่นโสมๆเบาๆนะคะแต่ว่าดีมากแล้วก็ไม่แพงด้วยนะเขาจะมีแบบซองนะคะทุกคนแต่ว่าแอมว่าเนี้ยคือคุ้มใช้ไปเถอะลง step แรกแล้วมันใสมันเนียนแล้วก็รูขุมขนคือกระชับจริงชอบมากๆเลยอีกตัวหนึ่งที่ใช้มาหลายปีแล้วก็ยังคงชอบอยู่อย่างนั้นของ The History of Whoo วันไหนที่แอมรู้สึกว่าหน้ามันยมมาแม่คือทำงานมาทั้งวันหรือหน้ามันแห้งอะตัวเนี้ยแพงแต่ดีใครมีงบไปจัดเลยตัว Emulsion รุ่นสีม่วงซึ่งจะเป็นรุ่นที่เหมาะสำหรับคนที่อายุเยอะขึ้นมาหน่อยวันไหนนอนน้อยวันไหนผิวแห้งวันไหนผิวไม่ดีตัวนี้โบกไปรู้เรื่องแน่นอนและเซรั่มค่ะที่ใช้โอ้โหไม่ต้องพูดและในไลฟ์ TikTok ใช้ทุกวันแอมโกลค่ะใช้นะคะสองสูตรนะจะเป็นสูตรเซรั่มหน้าใสและเซรั่มฝ้านะคะเวลาใช้เนี่ยแอมจะใช้คู่กันอย่างละดอกผสมกันทางหน้าและลำคอตัวเซรั่มฝ้าเนี่ยเขาจะมีนะคะเป็นน้ำมันของดอก immortelle เป็นดอกไม้ที่ไม่มีวันร่วงโรยผิวมันจะอิ่มจะฟูนะคะแล้วก็แต่งหน้าคือติดทั้งวันส่วนเจ้าตัวเซรั่มฝ้าเนี่ยคนไม่เป็นฝ้าสามารถใช้ได้นะเพราะว่าเขาจะใส่เป็นตัว licorice หรือรากชะเอมเทศมาแล้วก็ช่วยลดเม็ดสีเมลานินในผิวทำให้ผิวเราเนี่ยกระจ่างใสมากขึ้นและที่สำคัญคือน้องคนนี้หลักร้อยเท่านั้นอีกสองตัวค่ะที่ขาดไม่ได้เลยนะคะน้ำมันเนี่ยเราก็ชอบลาแมนะคะวันไหนที่อยากได้ผิวที่มัน glow glow นิดนึงตัวนี้ใช้มาหลายขวดแล้วเช่นกันเนื้อมันจะเบามากนะคะส่วนอีกอันนึงใครที่ชอบความแน่นอิ่มฟูสุดๆอะ ต้องเป็นอันนี้เลยนะคะ จะเป็นของ L'Occitane น้ำมันของดอก Immortelle ตัวนี้เนี่ยแอมจะใช้กลางคืนนะคะ กลางวันแอมจะไม่ได้ใช้นะ เพราะว่าเนื้อเขาจะค่อนข้างตึบเออเป็นน้ำมันทาผิวที่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าตื่นมาแล้วคือหน้าอิ่มหน้าฟูมาก ใครมีงบไปจัดนะ อันนี้ประมาณ ห้าพัน นะคะ แต่ว่ามันดีจริงๆแหละ ต้องยอมให้เขานะ item นี้ต้องมีติดทุกบ้านนะ จริงๆเนี่ยแอมจะมีแบบซองเนาะ ซึ่งเราพูดกันถึงบ่อยอ่ะแปะไปนะคะ แบบซองจะมีในเซเว่นแต่ว่าเราชอบใช้แบบหลอด เราจะซื้อตุนหนักมาก แบบบอยตามอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นตัวสมูทโตรุ่นมะเขือเทศให้ความกระจ่างใสดี แต่ว่าจะบอก trick ให้ฟัง เขาสามารถใช้ได้ทั้งหน้าทั้งตัว แต่ว่าแอมอาจจะชอบโบกตัวเนี้ยประมาณสิบนาทีโบกหนาๆไปเลย วันไหนที่แอมหน้าแห้งมากๆ หรือรู้สึกว่าหน้ามันไม่ใสอะและไม่อยากมาใช้บาร์แผ่นคืนเนี้ยโบกไปเลยหนาๆพอเสร็จแล้วก่อนที่จะแต่งหน้าก็คือใช้อะสำลีเช็ดออก แล้วก็ไปแต่งหน้าต่อ ทุกคนผิวมันฟูผิวมันดีมากเพื่อนคนไหนนะคะ ที่ชอบใช้พวก eye pad เนาะ eye mask อย่างเงี้ยสามารถโบกอันเนี้ยหนาๆไปได้เลย อยากให้ลองจริงสูตรที่แอมบอกมันจึ้งจริง และ eye cream นะคะ ที่ยกใจให้ปีนี้จะเป็นของ Clé de Peau นะคะแอมมี eye cream แบบเยอะเนาะเพราะว่าแอมเป็นคนเบ้าตาจะไหม้ตลอดเวลาก็พยายามหา eye cream มาหลายตัวมากๆแล้ว แต่ว่า Clé de Peau เนี้ยดีแล้วก็เวลาใช้อะแอมจะใช้แค่เม็ดถั่วเขียวอะเพราะว่ามันทาบริเวณแค่นี้เอง เนื้อค่อนข้างแน่นดีนะคะ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นใต้ตาได้ดีมาก ใครมีงบคือต้องจัดเลยนะคะ ตัวนี้ กันแดดตัวนี้พูดทุกปีเลย ห้ามเบื่อเด็ดขาดเพราะว่ามันดีจริงนะคะ จะเป็นของ Cathy Doll เขาจะเป็น packaging เก่าแต่อันเนี้ยจะเป็น packaging ใหม่เนาะล่าสุดเขาเอาคุณยาย่านะคะ มาเป็นพรีเซนเตอร์ เป็นรุ่น Ultra Light Sun Fluid เนื้อเบา ทายังไงอะหน้ามันไม่มันอะแล้วแต่งหน้าต่อคือหน้าไม่อยากไม่เยิ้มที่สำคัญคือถูกมากแล้วเขาก็มีแบบซองด้วยนะคะ ในเซเว่นลองไปหากันดูนะ อันนี้คือจึ้งจริง และอันที่สองค่ะที่เข้ารอบนะคะ จะเป็นของ Kindness แบรนด์นี้เนี่ยทำ skincare มาได้ค่อนข้างดีมาก อ่อนโยนมาก ซึ่งถ้าใครยังไม่รู้นะ Kindness เนี่ยรุ่นนี้นะต้องเป็นรุ่นสีชมพูนะคะทำเนื้อมาดีสิบ สิบ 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 สิบเลย คนที่ผิวแพ้ง่ายหรือรู้สึกว่าอยากได้กันแดดที่ up หน้า bright ขึ้นอ่ะ อันนี้เขาจะเป็นกันแดดนะคะ ที่ปรับให้ผิวมันดูสว่างมากขึ้นนะคะ คล้ายๆแบบ feel tone up แต่ว่าเนื้อมันจะเบามากเลยอะแล้วก็อย่างคนที่หน้าแพ้ง่าย เป็นสิวง่าย หรือว่าใช้พวกอะไรที่มีน้ำหอมพาราเบนหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ อันนี้ไม่มีนะคะเขายังมีพวกบำรุงต่างๆที่ใส่มาด้วยนะ นอกจากกันแดดก็ยังมีบำรุงเนาะ ตัวนี้คือดีจริงของ Kindness นะคะ สีชมพูคือดีมาก ตบมือ กันแดดปีนี้เนี่ยแอมลองประมาณน่าจะเกินสิบแบรนด์แต่ว่าคัดมาให้ที่ชอบจริงๆอยากให้จดไปเลย ส่วนใครที่มีงบนะ อันนี้ถือว่าเป็นกันแดดลูกรัก <laughs> มีงบไปจัดเลยของ Clé de Peau แพงแต่ดีมาก คือแต่งหน้าต่อแล้วผิวมันจะให้ความ glow glow ผิวมันดู แต่งหน้าแล้วคือเหมือนช่างมาแต่งให้อ่ะ ปกติเวลาเราทากันแดดถ้าเนื้อมันแห้งเกินไปเนาะ มันก็จะออก crack หรือว่าเป็นขุย แต่อันนี้คือทากันแดดเสร็จแต่งหน้าต่อผิวแบบสวยกว่าปกติ ไม่รู้ว่าจะพูดยังไง ไม่รู้เขาใส่อะไรมาทำไมไม่ดีขนาดนี้ และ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 กันแดดอีกตัวหนึ่งที่ใช้ของปีนี้นะคะจะเป็นกันแดดแบรนด์แอมเองแต่ว่ายังไม่ออกมาขายนะทุกคนตัวนี้เนี่ยจะเป็นกันแดดไฮบริดเนื้อบางเบาซึ่งเราใช้สารกันแดดเนี่ยของเยอรมันแล้วก็อิตาลีแล้วก็จะมีนะเป็นไฮยาลูรอนแปดโมเลกุลใครที่กำลังมองหากันแดดที่หน้าไม่มันไม่ลอยไม่เทาเป็นกันแดดล่องหนรอเจอกันได้เลยนะคะสำหรับกันแดดของน้องแอมโกลนะคะทุกคนค่ะขอแทรกนิดนึงเนื่องจากอยากจะบอกต่อเหลือเกินว่ามันดีมากใครที่เป็นคนที่ชอบทา oil ที่ผิวหรือว่ารู้สึกว่าโลชั่นมันเอาไม่อยู่แล้วอย่างผิวแอมเนี่ยสามสิบกว่าแล้วบางทีแอมนอนแอร์ใช่ไหมคะแอมรู้สึกว่า oil อันเนี้ยฉันไปอยู่ที่ไหนมามันเป็นของพาเมอร์หรอบาเมอร์หรืออะไรสักอย่างอะปาเมอร์หรืออะไรสักอย่างเดี๋ยวจะแปะรูปไว้ให้นะคะอันนี้เนี่ยมีทั้งที่ขอนแก่นแล้วก็ที่กรุงเทพด้วยชอบเนื้อ texture เขามากคือมันจะเป็น oil เนื้อบางเบาและอย่างคนที่ก้นลายแขนขาแตกหรืออะไรอย่างเงี้ยที่มีรอยแตกตัวนี้เป็นตัวที่เหมาะสำหรับคนที่มีรอยแตกด้วยนะคนที่ผิวแห้งก็ใช้ได้แล้วช่วงเนี้ยหน้าหนาวบางทีขาเราจะชอบแตกอันนี้คือดีมากเนื้อ texture oil เป็นเนื้อเบามากเนี่ยให้ดูเห็นปะเนื้อมันเบาแบบนี้เลยคือเอาเป็นว่าใครที่ผิวแห้งผิวมันผิวอะไรก็คือใช้ได้หมดดีจริงแล้วก็ไม่แพงหาซื้อง่ายด้วยเขาจะมีตามห้างทั่วไปเลยนะทุกคนนะครีมเดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นจะต้องแน่นหนักเสมอไปนะไอ้พวกตัว soft cream อะเนื้อมันจะเบา texture มันจะค่อนข้าง light แต่ว่าให้ความชุ่มชื้นดีมากซึ่งแอมอะชอบ soft cream ทั้งสองตัวเลยเป็นเนื้อ soft cream นะคะตัวแรกจะเป็นของคิวแอมว่าเหมาะนะกับคนที่เริ่มเข้าวัยอายุสามสิบกว่าแล้วเพราะว่าเขาให้ความชุ่มชื้นดีมากหน้ามันอิ่มหน้ามันฟูแล้วคือแต่งหน้าติดทั้งวันอันนี้แอมจะชอบใช้กลางคืนนะเพราะว่าเนื้อเขาจะค่อนข้างชุ่มชื้นอะเออชอบมากเลยนะคะส่วนอีกอันนึงชอบใช้กลางคืนเหมือนกันกลางวันไม่ไม่ได้ใช้นะจะเป็นของลาแมนะคะลาแมเนี่ยอันก่อนหน้านี้ที่เขาออกมามันจะเป็นเนื้อหนักมากๆใช่ไหมคะมันจะเป็นเนื้อที่ thick เนาะแต่ว่าที่เป็นเนื้อ soft cream มันเป็นเนื้อที่ทาง่ายแล้วก็ไม่หนาไม่หนักเกินเนื้อค่อนข้างเกลี่ยง่ายมากเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่ขอยกใจให้เลยใครที่มีงบนะคะอยากให้ไปจัดจริงๆมันดีมากๆแล้วก็ลิปมันเนี่ยโมเลกุโมเลกุโลจิโมเลกุ โมเลกุโมเลกุโลจิ โมเลกุโลจิ <laughs> มีมและคลิปนี้ชอบมากฉันมีอ่ะติดอยู่ที่บ้านอ่ะประมาณสามกระปุกจะมีทั้งแบบเป็นสีแดงที่เขาออกเป็นรุ่น limited มาเนาะแล้วก็กระปุกใหญ่สีชมพูใช้ดีมากเลยจากน้องคาแรงอันละประมาณพันกว่าบาทน้องคนนี้คือโค่นแชมป์ไปแล้วเรียบร้อยราคาหลักร้อยแล้วคือใช้ดีมากๆมาแบบสิบเต็มสิบไปเลยแม่อันเนี้ยมีคนพูดแล้วหรือยังรู้จักยาสีฟันแฮวอนไหมยาสีฟันแฮวอนเนี่ยจะเป็นยาสีฟันที่ไวรัลมากๆใน TikTok คือเขาดังมานานมากแล้วแหละแต่ว่าจะเป็นสูตรสีเขียวปะเออซึ่งอันนั้นก็เคยใช้แล้วแต่อันนี้ค่ะทุกคนมีใคร review แล้วหรือยังมีใครเคยพูดไหมมันจะเป็นสูตรสีฟ้านะคะซึ่งเห็นพี่สิริต้าเจนเซ่นใช้เนาะมันดีมากใครที่หานะคะยาสีฟันที่ใช้แล้วแบบฟันขาวนะคะแล้วก็แอมไม่แน่ใจว่าเขาเนี่ยใช้สารสกัดอะไรเยอะแค่ไหนนะเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าอยากจะบอกจริงว่าดีมากแล้วก็ปากสะอาดสูตรนี้จะเป็นสูตรเหมาะสำหรับคนที่อยากฟันขาวโดยเฉพาะเลยทุกคน แล้วก็ลดกลิ่นปากได้ค่อนข้างดี ซึ่งแบรนด์แฮวอนเนี่ยเขาจะเอาพวกสารสกัดสมุนไพรมาถ้าจำไม่ผิดนะคะ มาใส่ถูกแล้วก็ดีด้วยนะคะ ของแฮวอนนะไปดูกันได้นะคะ ไม่พูดถึงไม่ได้ละก็คือน้องครีมทารักแร้ของเรานั่นเอง พัฒนาสูตรกันมานานมากๆจริงๆ น้องจะใช้แค่เม็ดถั่วเขียวทุกคนค่ะ เป็นครีมทารักแร้ที่เนื้อแห้ง matte เพราะอะไรถึงต้องพูดคำนี้ เพราะว่าครีมทารักแร้บางอันอ่ะมันจะเป็นเนื้อโลชั่นเป็นกระปุกใช้คุ้มๆลูกค้าเนี่ยจะรู้สึกว่าคุ้มเพราะว่ากระปุกมันใหญ่ แต่ความเป็นจริงแล้วอะเวลาที่ใช้บริเวณใต้วงแขนอะมันต้องเป็นอะไรที่แห้ง matte ไม่จำเป็นต้องใช้เยอะก็ได้ ตัวเนี้ย เป็นสารสกัดนะคะของ Pearl Extract เกาหลีนะคะ แล้วก็มีคอลลาเจนสเปนนะคะ แล้วก็มีสารสกัดช่วยเรื่องความกระจ่างใสและระงับกลิ่นกายดีมาก เหงื่อออกเยอะรักแร้ดำรักแร้ไม่เนียน คืออยากให้ลองอันนี้เลยนะคะ แอมโกหลักร้อยเท่านั้นถูกมากๆจริงๆ และมอยเจอไรเซอร์อีกตัวหนึ่งใช้ได้ทั้งแอมแล้วก็ลูก ลูกเนี่ยใช้หมดไปหลายกระปุกมากๆแล้วก็คือของ CeraVe มอยเจอไรเซอร์ครีมซึ่งแอมมีกระปุกด้วยเนาะ กระปุกเนี่ยคือลูกใช้ที่ทั้งที่ขอนแก่นแล้วก็ที่กรุงเทพ แต่แบบเนี้ยแอมจะชอบพกนะคะ เวลาไปนู่นไปนี่ทาได้ทั้งหน้าทั้งตัว คนที่ผิวแพ้ง่ายอะไรเงี้ยไปใช้ได้เลยนะคะ แผ่นแปะสิวอาจจะรู้สึกว่าโอ๊ยหน้าพี่แอมไม่เคยเห็นมีสิว อันนี้เป็นแผ่นแปะสิวที่ดีมากเลยอะ ซื้อทีนึงอะแอมจะชอบซื้อในโปรช็อปปง Shopee ที่เขาจะขายกันทีละหกกล่องสิบกล่องก็จะถูกกว่าใช่ปะ Derma Angel เป็นแผ่นแบบนี้มันจะมีทั้งกลางวันกลางคืนถ้าแบรนด์ดูอยู่นะคะ อยากจะชื่นชมเลยว่าคุณทำแผ่นแปะสิวได้ดีมาก แล้วก็ไม่หลุดง่าย ไม่ลอกง่าย บางทีโดนน้ำโดนอะไรก็ไม่หลุดประทับใจมากชอบมากจริงๆ <coughs> อันนี้ซื้อซ้ำบ่อยๆมากๆเลย ส่วนอีกอันนึงค่ะ ที่หลังจากที่ review ไปโอ้โหคนดูแล้วคนก็ทักมาเยอะมากว่า
พี่หนูไปวัตสันหนูไปซื้อตามพี่ไม่มีสักสาขาเลย
เอาตรงๆไม่รู้เหมือนกัน คือไม่รู้ว่าต้องไปซื้อสาขาไหน แต่เนี่ยไปซื้อที่สยามเซ็นเตอร์ สาขาอื่นไม่รู้ แล้วพอใช้ดีเนี่ย กลับไปที่สยามเซ็นเตอร์ ฉันก็คือจะตุนเลยประมาณ สิบยี่สิบ อัน เพราะว่าซื้อชิ้นหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าจะประมาณ ยี่สิบ กว่าบาทหรือเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ถ้าซื้อสองแผ่นอ่ะมันจะประมาณ สามสิบ กว่าบาท คือตกแผ่นละสิบกว่าบาท เป็นของ Cosmode Cosmode หรืออะไรสักอย่างนะคะ อ่ะเป็นอย่างนี้ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแปะให้ดู มันจะเป็นตัว niacinamide กับกลูตาไทโอนนะคะ ส่วนอีกอันนึงจะเป็นตัวคอลลาเจนอิลาสติน แต่สูตรนี้คือต้องตำ review ไปคนหาซื้อตามไม่ได้ต้องขออภัยด้วยจริงๆ เพราะว่าทางนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ทางนี้ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีที่ไหนอะไรยังไง แต่แอมไปซื้อที่วสันต์สยามเซ็นเตอร์นะทุกคนตามนั้นเลย นี่แหละคือคลิปวิดีโอนะคะ Skincare of the Year นะคะ เรามานั่งเมาท์มอยแบบนี้happy มากๆเลยนะคะ แล้วก็ต้องสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วก็ทำอะไรก็ขอให้สุขทั้งกายสุขทั้งใจสุขภาพแข็งแรงเนาะ รักทุกคนเหมือนเดิมนะคะ ดีใจที่เพื่อนๆคลิกมาดูในคลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็เรามี part นะคะ เป็น favorite makeup ด้วยนะคะ อย่าลืมไปดูกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย